สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องหนังมันต้องดูอีกเช่นเคย วันนี้แอดเอาหนังจาก Netflix ที่มีชื่อเรื่องว่าปริศนาฮันนีมูนอลวนมาฝากกัน บอกเลยว่าใครเป็นสายหนังฮาอยากคลายเครียดต้องชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอน ก่อนจะดูแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังสปอยกันได้เลย หนังเปิดมา เราก็จะเจอกับชายคนนี้ชื่อว่านิกหรือก็คือพระเอกของเรานั่นเอง เขาได้เดินคุยกับเพื่อนชื่อว่าจิมมี่ เรื่องที่สอบนักสืบไม่ผ่านสักที โดยที่เขาได้ขอความร่วมมือว่าคืนนี้ที่มีนัดกินข้าวด้วยกันน่ะ ช่วยเล่นตามน้ำไปหน่อยว่าเขาเนี่ยเป็นนักสืบ ตัดมาที่ร้านทำผม สาวๆแก๊งนี้ต่างพากันนินทาหลัวตัวเอง โดยที่สาวคนนี้เธอชื่อว่าออดรีเป็นนางเอกของเรา และแน่นอนว่าชายหนุ่มที่ถูกพูดถึงก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกของเรานั่นเอง โดยเธอบอกว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบการแต่งงาน 15 ปีของเธอกับเขา และเธอรอทริปที่จะไปยุโรปตามที่เขาเคยให้สัญญาไว้ในวันแต่งงาน แต่สาวๆขี้เมาก็พูดบอกให้เธอทำใจไว้ได้เลย เพราะพวกผู้ชายน่ะมันซื่อบื้อ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็ต้องบอกพวกนางไม่มีวันรู้เองแน่นอน และก็อย่างที่คิดจ้า เมื่อตอนดึกเธอได้มาดินเนอร์พร้อมกับเขาและเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์อะไรเลยสักอย่าง จนเธอกลับมาบ้านงอนตุ๊บป่องถามเขาว่า นี่เราจะไม่ไปเที่ยวไหนกันเลยใช่ไหม นี่มันวันครบรอบ 15 ปีของเราเลยนะเว้ย พระเอกที่สัมผัสได้ว่าชะตากำลังจะขาด จึงบอกกับนางเอกไปว่า แน่นอนสิที่รัก คุณน่ะใจร้อนเกินไป ผม plan จะพาคุณไปฮันนีมูนในวันพรุ่งนี้พอดีเลยเนี่ย ซึ่งนางเอกของเราก็ไม่เอะใจอะไรทั้งนั้น ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจโผล่เข้ากอดเขาทันที และภาพก็ได้ตัดมาที่วันรุ่งขึ้น ทั้งสองได้ขึ้นมาบนเครื่องบิน แต่ระหว่างกำลังเดินทาง เขาก็ดันหลับและกรนเสียงดัง เธอจนทนไม่ไหว บอกกับแอร์ว่าขอที่อุดหูหน่อย รำคาญเสียงกรนของผัว แต่คุณแอร์ก็บอกว่าได้เลย เอามา 350 นางเอกก็ตกใจ 350 เลยเหรอ แพงจังเลยวะ และด้วยความขี้งก เธอก็ตัดสินใจปฏิเสธ แต่ใจมันก็อยากได้อะเนาะ จึงลุกขึ้นเดินไปที่ First Class แอบไปฉกที่อุดหูฟังจากพวกคนรวยแบบไม่ต้องเสียตังค์ แต่ระหว่างกำลังจะกลับก็ได้ปะหน้าเข้ากับชายหนุ่มรูปหล่อที่ได้ทักเธอเข้าว่านอนไม่หลับเหมือนกันละสิ เธอก็ตกใจสะดุ้งโหยง แต่ก็บอกไปว่า ใช่ ใครจะไปหลับลงในที่แบบนี้กันล่ะ เขาจึงถามต่อว่า แล้วคุณมาทำอะไรล่ะ เธอจึงตอบกลับไปว่ามาฮันนีมูนน่ะ และเขาก็ถามต่อถึงสามีเธอ เธอตอบกลับไปทันควันว่าเขาตายแล้ว หมายถึงเขาหลับเป็นตายน่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ชวนเธอมาจิบไวน์ใต้แสงจันทร์กันสักหน่อย แต่ก่อนจะได้ทำอะไร แอร์คนดีคนเดิมก็ได้เข้ามาสะกิดเธอ พร้อมกับบอกว่านี่เป็นบริเวณสำหรับผู้โดยสาร First Class เท่านั้นนะคะ เชิญกลับที่นั่งได้แล้วจ้า แต่ผู้ที่เพิ่งได้เจอก็ได้บอกว่าเขาเป็นแขกของผม ตามมาด้วยการบอกชื่อเสียงเรียงนามตัวเองว่าชาร์ลส์ แคเวนดิส และนั่นทำเอาแอร์โฮสเตสต้องสงบปากสงบคำยอมปล่อยเธอไปแต่โดยดี หลังจากนั้นพ่อหนุ่มชาร์ลส์ก็ได้ชวนเธอคุยไปเรื่อย ก่อนจะเอ่ยปากชวนเธอขึ้นเรือยอชต์ร่วมงานแต่งงานของลุงกับอดีตคู่หมั้นของตัวเองไหม นางเอกได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจปนงงๆ อดีตแฟนเขาหนีไปแต่งงานกับลุงแท้ๆเขาเนี่ยนะ ความสัมพันธ์อีหยังวะนั่น ภาพตัดกลับมาที่พระเอก เขาตื่นขึ้นมาและเมื่อพบว่าเมียตัวเองไม่ได้นั่งอยู่ข้างๆ จึงลุกขึ้นออกไปตามหา และก็ได้เจอเข้ากับเมียสุดที่รักที่ยืนอยู่กับหนุ่มปริศนาที่บาร์ในชั้น First Class พวกเขาดูคุยกันไปมาอย่างสนิทสนม จนพระเอกรู้สึกหึง จึงออกไปแสดงตัวพร้อมกับแนะนำตัวเองในทันที คุยกันไปมาสักพัก นางเอกก็ชวนเขาให้ไปล่องเรือยอชต์ไปดูวิวจิบไวน์กินปลาสดๆ แทนการนั่งรถบัสไปส่องวิธีการหมักแฮมกันเถอะ แต่พระเอกก็บ่นปอดแปดว่าไม่อยากไป มันทำให้ผมเสียหน้านะ ต่อจากนั้นก็พูดเหตุผลบลาบลา ซึ่งนางเอกของเราที่ไม่อยากจะทะเลาะก็โอเค ไม่ไปก็ไม่ไป แต่เมื่อทั้งสองได้ลงจากเครื่องแล้วเห็นสภาพรถบัสที่คนโคตรเยอะดูโคตรจะวุ่นวายก็เปลี่ยนใจในทันทีจ้า ตกลงยอมไปกับชาร์ลส์ในทันที และแล้วทั้งคู่ก็มาถึงที่เรือยอชต์สุดหรู พวกเขาได้เจอกับซูซี่อดีตคู่หมั้น ต่อจากนั้นก็พบกับโทบี้ลูกชายคนเดียวของมัลคอมที่เป็นเกเก้มารุเก้ และหลังจากที่ทั้งคู่เก็บข้าวของและเปลี่ยนชุดที่ห้องเสร็จก็มาเดินเล่นถ่ายรูปตามประสาคนธรรมดาที่เพิ่งเคยขึ้นเรือยอชต์ครั้งแรก และระหว่างนั้นก็ได้เจอเข้ากับเกรซนักแสดงสาวสุดสวยหมวยอึมที่มานอนอาบแดดอยู่ พระเอกเห็นก็ตื่นตาตื่นใจเพราะเขาเนี่ยเป็น FT ตัวจริงของเธอเลย และแล้วเมื่อมื้อเย็นมาถึง พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันที่ดาดฟ้าเรือ และก็ได้เจอกับผู้พันยูเลนกาชายตาบอดมือด้วนเพื่อนสนิทของมัลคอม และองครักษ์ร่างบึกอย่างเซอร์เก้ ทั้งสองตรงปรี่มาที่พระเอกและนางเอกของเรา และกำลังจะนำตัวพวกเขาออกไป พร้อมบอกเหตุผลว่าพวกเขาไม่ใช่แขกของมัลคอม แต่ชาลส์ก็ได้มาห้ามไว้ พร้อมกับบอกว่าพวกเขาคือแขกของผม และคนที่ไม่ใช่ญาติโกโหติกา ก็คือพวกคุณต่างหากล่ะ ไปไหนก็ไปไป นั่นจึงทำให้ทั้งสองคนรอดพ้นการจับโยนลงทะเลมาได้อย่างหวุดหวิด ต่อจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินมาพูดคุยกับมหาราชาวิกราม เศรษฐีจากมุมไบที่โคตรจะรั่วกวนติงไปเรื่อย ตัดภาพมาที่ตอนดึก ทั้งหมดมารวมตัวกันที่ห้องดินเนอร์ และก็ได้พบกับแขกคนใหม่ที่มีชื่อว่าฮวนคาร์โรส นักแข่งรถมือวางอันดับหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษบ่ได้ เวลาผ่านไปไม่นานก็มีบริกรนำกริชที่อยู่ในตู้กระจกมาวาง นางเอกหันไปเห็นเลยถามชาลส์ว่านั่นอะไรน่ะ เขาจึงบอกว่ามันคือกริชประจำตระกูลควินส์ทำมาจากเหล็กทั้งแท่ง และผ่านไปไม่นาน คุณลุงมัลคอมเจ้าของงานก็มาถึง เขากล่าวเปิดงานเล็กน้อยก่อนจะหยิบกริชออกมาพร้อมกับกล่าวทักทายญาติพี่น้องผองเพื่อนที่สนิท รวมไปถึงคนแปลกหน้าอย่างพระเอกและนางเอกด้วย หลังจากกล่าวเสร็จ เขาก็ประกาศว่าเขาเนี่ยจะทำการเปลี่ยนพินัยกรรมอันเก่าที่เคยยกมรดกให้พวกเขาทุกคนที่มาในงานนี้ โดยจะเปลี่ยนให้มรดกทุกอย่างเป็นของซูซี่เมียใหม่สุดที่รักเพียงคนเดียว เพราะทุกคนล้วนแต่เป็นปลิงคอยดูดเลือดใช้เงินของเขามาแล้วทั้งนั้น และนั่นแน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ที่ต้องลงทุนบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาโดนฉีกหน้ากลางงานแบบนี้ เกรซไม่พอใจ เธอจึงเดินออกไปนอกห้อง จากนั้นมัลคอมก็เดินลงมาข้างล่างเพื่อจะมาเซ็นพินัยกรรมฉบับใหม่ แต่ในระหว่างนั้นเอง ไฟในห้องก็เกิดดับ ตามมาด้วยเสียงปืนเสียงดัง และไม่นานไฟก็ติดขึ้นมา ทุกคนก็ถึงกับต้องตกใจ เมื่อไฟถูกเปิดก็พบเข้ากับร่างมัลคอมที่ถูกกริชปักอยู่กลางอกเสียชีวิตคาที่ เกรซได้เดินเข้ามาพร้อมกับตกใจที่เห็นร่างของเขาอย่างนั้น ยูเลนกาได้ดึงกริชออกมาคิดว่าเผื่อเขาจะฟื้น แต่พระเอกก็ได้บอกว่า no ดึงออกไม่ได้ต้องปล่อยไว้ให้เป็นหลักฐานของตำรวจเซ่เขาจึงรีบเสียบกริชกลับเข้าไปที่เดิม โดยไม่ฟังเสียงห้ามของพระเอกเลย ดึงออกมาแล้วก็ไม่ต้องเสียบคืนละโว้ย จากนั้นนางเอกก็ได้เคลมกับทุกคนว่าพระเอกหรือผัวของเธอเนี่ยเป็นนักสืบให้เขาช่วยจะดีกว่า พระเอกจึงสวมบทนักสืบปลอมๆในการสั่งให้กัปตันปิดสถานที่นี้เอาไว้ ให้ตำรวจมาตรวจสอบเก็บหลักฐานต่างๆ พร้อมกับสั่งให้ทุกคนเข้าห้องส่วนตัวของแต่ละคนและห้ามออกไปไหน ส่วนตัวเองนั้นแทนที่จะหาหลักฐานหรือเข้าไปสอบปากคำเขากลับขอกินกุ้งแป๊บเพราะตอนนี้หิวหนักมาก กินจนหนังท้องตึงหนังตาจึงเริ่มย่อน พระเอกขอกลับมานอนที่ห้อง ในขณะที่นางเอกนั้นนอนไม่หลับ เธอพยายามชวนเขาคุยและถามว่าใครกันที่น่าจะเป็นคนลงมือทำ พระเอกสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโทบี้ลูกชายของมัลคอม เพราะเขาเป็นผู้เสียโอกาสในคดีนี้มากที่สุด และระหว่างที่คุยกันนั้นก็ได้มีเสียงกรี๊ดดังขึ้น ทั้งสองวิ่งเข้ามาก็พบว่าเป็นศพของโทบี้ลูกชายคนที่พระเอกเพิ่งสงสัยว่าเป็นฆาตกรนั่นเอง สภาพศพของเขาถูกจัดฉากว่ายิงตัวเองตาย หลังจากพิมพ์คำสารภาพเสร็จ ตัดมาที่ตอนเช้า เมื่อเรือได้ถึงฝั่ง ตำรวจก็ได้มาถึงและก็ได้สอบปากคำเหล่าญาติชิดมิตรสหายรายบุคคล และตบท้ายด้วยพระเอกกับนางเอกของเรา ก่อนที่เขาจะบอกว่าพวกเขาได้กลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากพวกพระเอกกับนางเอกเนี่ยคือคนแปลกหน้าที่พอมาถึงเรือปุ๊บก็มีคนตายหาสองคนปั๊บ มันดูเหมาะเหม็งเกินไปจนน่าสงสัย พระเอกจึงพยายามพูดพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยการปิดท้ายว่าผมเนี่ยเป็นถึงนักสืบ ตำรวจจึงบอกให้พานางเอกออกไปเพื่อจะได้คุยกับเขาเพียงลำพัง ก่อนที่เขาจะบอกพระเอกว่า ผมรู้นะว่าคุณน่ะโกหก คุณไม่ได้เป็นนักสืบแต่เป็นตำรวจลาดตระเวนต่างหากล่ะ เพราะฉะนั้นมันคงเป็นเรื่องยากแล้วล่ะที่จะทำให้ผมคิดว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ฆาตกร พระเอกก็ตกใจที่เขารู้อย่างนั้น แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเรื่องนั้นเขาโกหกจริง แต่เรื่องนี้เขาไม่ได้โกหก ตัวเขาเองกับภรรยาเนี่ยบริสุทธิ์ ตำรวจจึงปล่อยตัวเขาไปเพราะว่าไม่มีหลักฐาน แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ปิดท้ายว่า ผมจะคอยจับตามองพวกคุณอยู่นะ พวกคุณไม่รอดหรอก จากนั้นทั้งสองก็ได้มาที่งานแข่งรถที่ฮวนเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน เหตุผลที่พวกเขามางานนี้ก็เพื่อจะมาสอบถามสืบคดีเมื่อคืน ให้พวกเขาหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร นางเอกได้มาหาผู้พัน โดยเขาก็ไม่ได้หลุดปากพูดอะไรที่ดูมีพิรุธออกมา นอกจากสอนวิชาฝรั่งเศสบอกเรื่องกฎหมายการยกพินัยกรรมของฝรั่งเศสให้เธอฟังว่า ไม่ว่าพินัยกรรมจะถูกเขียนว่ายังไง สมบัติจะถูกแบ่งให้ลูกๆหลานๆอย่างเท่ากันทั้งหมด ด้านพระเอก เขาเข้ามาคุยกับเศรษฐีมุมไบ โดยตาคนนี้ได้บอกว่าเขาเนี่ยคิดว่าคนที่ทำเรื่องนี้น่าจะเป็นฮวนแน่ๆ เพราะเขาน่าจะแค้นที่เมาคอมทำให้พ่อของเขาต้องเสียขาทั้งสองข้าง จากการต้องลงแข่งรถทั้งๆที่รถไม่ได้มี safety ที่สมบูรณ์ ส่วนเกรซ เมื่อพระเอกเดินไปถาม นางก็บอกว่าต้องเป็นชาลส์แน่ๆที่เป็นคนทำ กลับมาที่โรงแรม พระเอกที่เหม็นขี้หน้าไอ้หน้าหล่อเป็นทุนเดิม จึงยิ่งปักใจว่าไอ้หมอนี่นี่แหละต้องเป็นฆาตกรแน่ๆจากคำสันนิษฐานของเกรซ ซึ่งตรงข้ามกับนางเอก เธอคิดว่าน่าจะเป็นซูซี่มากกว่า ระหว่างที่กำลังเถียงกันอยู่นั้น ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พร้อมกับกระดาษที่ถูกสอดเข้ามาทางด้านล่าง ในนั้นมีข้อความว่ามาที่ห้องสวีท 802 ทั้งคู่ไม่รอช้า รีบตรงเข้าไปยังห้องนั้น พร้อมกับถือโคมไฟไว้ในมือ และเมื่อมาถึงก็พบว่ามันคือห้องของเซอร์เก้ เมื่อเจอหน้ากัน เขาก็ได้เล่าเรื่องในอดีตของผู้พันกับเมาคอมให้พวกเขาฟัง ว่าเมียของผู้พันเนี่ยได้กลายเป็นเมียของเมาคอม หลังจากที่เขายอมเสียสละเพื่อช่วยชีวิตของเมาคอมแท้ๆ และหลังจากนั้นเมียของเขาก็เกิดท้อง แต่ก็ต้องตายพร้อมกับลูกของเธอ และมีอยู่คืนหนึ่ง ผู้พันได้เข้ามาถามเขาอย่างเมาๆว่า ถ้าคุณจะฆ่าควิน คุณจะทำยังไง เขาจึงได้ตอบไปว่า ให้หาที่ห่างไกล พร้อมกับคนที่มีแรงจูงใจในการฆาตกรรม ซึ่งนั่นก็โคตรจะลงล็อกกับสถานการณ์ในตอนนี้ จึงทำให้พระเอกและนางเอกตาลุกวาวที่หาฆาตกรได้สักที แต่ในระหว่างนั้นเอง ก็ได้มีคนมาเคาะประตูเสียงดัง เซอร์เก้จึงบอกให้ทั้งคู่ไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า ส่วนเขานั้นก็ได้เดินออกไปหาผู้ที่มาเยือน และจากบทสนทนาที่พระเอกกับนางเอกเงี่ยหูฟังจากในตู้ก็ได้ความว่า คนที่มานั้นได้ถามหาพวกเขาทั้งสองคนก่อนจะตามมาด้วยเสียงปืน3นัดติด พวกเขาตกใจจึงค่อยๆแง้มประตูออกมาดู ก็โล่งใจเมื่อเห็นว่าเซอร์เก้ยังยืนได้ปกติ แต่ทว่าเมื่อเขาหันหน้ามาก็ได้พบว่าเขานั้นถูกยิงจากด้านหน้าทะลุประตูจนตัวพรุนไปหมดเลยจ้า พระเอกกับนางเอกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีโดยการไต่กำแพงด้านนอก และนั่นทำให้ทั้งคู่พบว่าผู้พันคนที่เขาคิดว่าคือฆาตกรกลับไม่ใช่ซะแล้ว เพราะเขากำลังยืนขัดฟันอย่างเมามันอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ พวกเขาได้ลอบเข้ามายังห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องของเศรษฐีมุมไบที่ได้พาดาราสาวอย่างเกรซมาสกูปปี้ดูป่อมปั๊มกัน นั่นจึงเป็นหลักฐานที่อยู่ให้กับทั้งสองเช่นเดียวกัน ตัดมาที่ร้านอาหาร พวกเขาได้หนีมานั่งพักหายใจกันที่นี่ และในระหว่างกินก็ได้ดูเห็นข่าวในทีวีที่มีหน้าของพวกเขาเด่นหราอยู่ พร้อมกับการถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร และคนที่ใส่ร้ายป้ายสีก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากไอ้ตำรวจคนดีคนเดิมนั่นแหละ และเนื่องจากไอ้ตาคนนี้ดันพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสทำให้พวกเขาไม่เข้าใจ พระเอกจึงขอความช่วยเหลือจากพนักงานในร้านให้ช่วยแปลให้หน่อย เขาจึงแปลมาให้ฟังก็ได้ความว่า พวกเขาเนี่ยกำลังถูกตามล่าและจะถูกจับทันทีที่พบตัว พระเอกเห็นท่าไม่ดี พวกจึงคว้าโทรศัพท์ทั้งเครื่องจุ่มลงไปในถังเบียร์แม่งซะเลย นางเอกเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจ ผัวกูทำไปเพื่อ กลัวจะโดนติดตามก็แค่เอาซิมออกสิโว้ย จะทิ้งไปทั้งเครื่องทำไม และหลังจากนั้นบริกรก็ได้พูดต่อว่า พระเอกเนี่ยจริงๆแล้วโกหก เขาไม่ได้เป็นนักสืบ นั่นทำเอาพระเอกรีบแก้ตัว บอกว่าเขาเนี่ยแปลมั่ว โดนสดไปเรื่อยละ แต่แล้วตาตำรวจในทีวีก็ด้านพูดมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างชัดเจนว่า นิกเป็นหลายอย่างนะ แต่ไม่ใช่นักสืบ นั่นพามพามเขาให้ ชัดเจนซะขนาดนี้ทำเอานางเอกของเราถึงกับไปไม่เป็นกันเลยสิครับ เธองอนตุ๊บป่องออกจากร้าน และขอแยกกับเขาเพราะเสียใจอยู่ที่รู้ว่าถูกเขาโกหกมาโดยตลอด เธอมานั่งเบื่อเบื่อเซ็งๆ อยู่ที่ม้านั่งตัวหนึ่งข้างทาง และก็ได้บังเอิญเจอกับชาลส์ที่ลงมาจากรถ เขาบอกว่าจะพาเธอออกไปจากที่นี่ ส่วนทางด้านพระเอก เขาเข้าไปซื้อโทรศัพท์มา2เครื่อง จากนั้นก็ไปแอบซุ่มที่หน้าโรงแรม รอดักเจอซูซี่ เพื่อหาจังหวะหย่อนมือถือที่ซื้อมา เพื่อหาตำแหน่งเธอเวลาไปไหนมาไหน โดยการที่เขาโทรไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทสุดที่รักอย่างจิมมี่ ให้ช่วยหาพิกัดให้หน่อย ตัดภาพมาที่รถ ชาลส์ได้ขอตัวลงไปหาทนาย นางเอกที่นั่งรออยู่บนรถก็ได้เหลือบไปเห็นยาคลาริทินที่เป็นฉลากญี่ปุ่น เธอจึงรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าชาลส์กับซูซี่ยังแอบคบกันอยู่หรือเปล่า เธอไม่รอช้าลงจากรถและเข้าไปในห้องสมุดที่ที่ชาลส์น่าจะเดินเข้าไปในทันที แต่เมื่อเข้าไปข้างใน มันก็ดึกเปล่าเปลี่ยวยังไงพี่กล เธอระแวงไปเรื่อย จนต้องตกใจร้องเสียงดังเมื่อเจอเข้ากับพระเอกที่โผล่มาทางด้านหน้า เธอต่อยเขาเข้าไปทีนึงก่อนจะได้สติแล้วถามเขาว่ามาทำอะไรที่นี่ เขาจึงบอกว่าเขาเนี่ยมาตามสัญญาณของซูซี่ นั่นจึงแปลว่าทั้งสองอาจจะแอบมานัดเจอกันนั่นเอง แต่ยังไม่ทันจะได้ขยับตัวไปไหน ไอ้มือปืนตัวดีก็ได้โผล่เข้ามายิงปืนใส่พวกเขาอีกแล้วจ้า ทั้งคู่วิ่งหัวซุกหัวซุนจนได้ออกมาเจอกับหลังไวๆของซูซี่ พวกเขารีบวิ่งตามเธอไปแต่ก็ไม่ทัน ในขณะนั้นเองก็ได้บังเอิญบังเอิญเจอเข้ากับฮวนนักแข่งรถที่กำลังยืนแจกลายเซ็นอยู่ พวกเขาเดินเข้าไปพร้อมกับทำภาษามือใบแบะแบะเพื่อจะถามหาซูซี่ และเมื่อได้เบาะแสแม้จะน้อยนิดจากเขา พวกเขาก็ได้รีบวิ่งตามไปในทันที และแล้วพวกเขาก็ได้เจอตัว และระหว่างกำลังเสวนาพาทีกันอยู่นั้น ก็ได้มีลูกดอกปริศนาถูกเป่าเข้าที่คอของเธอจนเธอล้มลง พระเอกกับฮวนวิ่งตามไล่จับตัวไอ้ฆาตกรที่ใส่หน้ากากรายนี้ แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยก่อนที่มันจะหนีไปได้ พระเอกก็ได้เขวี้ยงจานไปโดนหน้าผากของมันเข้าเต็มๆ และหลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็ได้มาถึงสถานที่ที่ซูซี่เสียชีวิต เขาได้เห็นกับคลิปที่นางเอกพยุงตัวซูซี่ไว้ก็เข้าใจผิดว่าเธอเนี่ยต้องเป็นคนฆ่าซูซี่อย่างแน่นอน เขาจึงได้ประกาศศักดาว่าคอยดูนะ สักวันจะต้องจับคู่ผัวเมียนี้ให้ได้ แต่ยังไม่ทันขาดคำลูกน้องก็ได้ยื่นมือถือมาให้ และคนปลายสายก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง เขาโทรมาเพื่อจะบอกว่ากำลังไปคฤหาสน์ของควินส์ทำเอาตำรวจถึงกับงงที่พระเอกโทรมาบอกที่อยู่ชัดเจนสักขนาดนี้ เมื่อมาถึงคฤหาสน์ทั้งสองก็ขึ้นมาที่ด้านบนกะจะมาพบตัวกับชาลส์แต่เขากลับพบว่าชาลส์ที่เขาต้องการคุยเนี่ยได้เดสมอเร่ไปอีกรายแล้วจ้า พวกเขาถึงกับไปไม่เป็นเลย สรุปใครเป็นฆาตกรกันแน่วะเนี่ย พวกเขาเครียดจนต้องมาระบายโดยการแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อรอรับแขกกับเหล่าตำรวจกันสักหน่อย เมื่อมากันครบองค์ พวกเขาได้เริ่มการสืบคดีโดยกล่าวถึงเรื่องกฎหมายของฝรั่งเศส อย่างที่ผู้พันเคยอธิบายให้ฟังในตอนนั้น เธอได้ทบทวนใหม่ว่า ลูกสองคนของมัลคอมได้ตายไปแล้ว แต่พระเอกก็ได้แย้งว่า จากข้อมูลที่เขาให้จิมมี่เพื่อนตำรวจได้หามาให้ พบเพียงแค่ใบมรณะของเมเดเลนแม่ของเธอเท่านั้น ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าลูกของเธอได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ผู้พันได้ยินอย่างนั้นก็แย้งว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมัลคอมต้องการลูกชาย เขาไม่มีทางปล่อยลูกเขาไปอย่างแน่นอน นางเอกจึงได้พูดสวนขึ้นมาว่า แล้วถ้าเกิดเด็กคนนั้นไม่ใช่ผู้ชายล่ะ คิดได้อย่างนี้ เธอจึงได้นึกถึงเกรซขึ้นมา เพราะจากประวัติที่เคยอ่านดู ก็พบว่าเธอเปลี่ยนชื่อมา แถมเธอเนี่ยยังเคยใช้ชื่อจริงในการแสดงหนังอย่างเกรซบัตเลอร์ ซึ่งมันแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ว่าเลอบาเตเลแยที่แปลว่าเมเดเลนเป็นแม่ของคุณ ทำเอาทุกอย่างเริ่มคลี่คลายลงล็อกพอดีเป๊ะ แต่เธอก็ได้บอกว่าตอนที่มัลคอมตาย เธอไม่ได้อยู่ในห้องสักหน่อย พระเอกจึงได้ให้สมมุติฐานว่าเธออาจจะช่วยปิดไฟและให้โทบี้ฆ่าเขาเพื่อจะเอาเงิน และหลังจากนั้นก็ได้ฆ่าโทบี้เพื่อตัดตัวหารมรดก จากนั้นก็พุ่งเป้ามาทำร้ายพวกเขาทั้งสอง พอพวกเขาจุนจ้านถามเธอเกินไป รวมถึงเป่าลูกดอกฆ่าซูซี่และตามต่อด้วยชาลส์ และเมื่อรู้ว่าแถต่อไปไม่ไหว เธอจึงยอมรับว่าเธอเนี่ยเป็นลูกคนนั้นของมัลคอมจริงๆ แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ฆ่าเขาซะงั้น ก่อนจะลุกขึ้นยืนกำลังเดินออกไป แต่นางเอกที่ค่อนข้างมั่นใจว่าเกรซเนี่ยต้องเป็นฆาตกรตัวจริงแน่ๆ เธอจึงกัดไม่ปล่อยบอกให้เกรซหยุดพร้อมกับถอดหมวกออกมาเดี๋ยวนี้ เธอขัดขืนไม่ยอมถอด จึงต้องถึงมือตำรวจต้องเป็นคนถอดมันเอง และแล้วเราก็จะได้เห็นว่าที่หน้าผากของเธอมีบาดแผลอยู่จริงๆ นั่นจึงเป็นหลักฐานชิ้นดีที่มัดตัวเธอจนดิ้นไม่หลุด เธอเข้าไปคว้าตัวนางเอกมาเป็นตัวประกัน พระเอกเห็นอย่างนั้นจึงเอื้อมมือไปคว้าปืนจากเอวตำรวจข้างๆ และยิงใส่แขนเธอในทันที และแล้วเรื่องก็ดูเหมือนจะได้จบอย่าง happy ending แต่ทว่าจู่ๆเศรษฐีดูไบก็ได้ถามเธอขึ้นมาว่า ในคืนที่พวกเขาเห็นว่าเขากับเกรซกำลังจะสกูปปี้ดูปั๊มปั๊มกันน่ะ เธออยู่กับเขาที่บาร์ก่อนหน้านั้นตั้ง1 ชั่วโมงแน่ แล้วถ้าอย่างนั้นเธอจะฆ่าเซอร์เก้ได้ยังไง เมื่อทั้งคู่ได้อย่างนั้นก็มองหน้ากันพร้อมกับพุ่งเป้าไปที่คนคนหนึ่งนั่นก็คือฮวนคาร์โลสพ่อหนุ่มนักซิ่งนั่นเอง และหนังก็ได้ตัดกลับมาให้เราเห็นว่าคนที่ฆ่าเซอร์เก้และชาลส์รวมถึงขัดขาพระเอกให้ล้มตอนวิ่งไล่จับมือปืนในตอนนั้นก็คือเขานั่นเอง ทั้งหมดรีบวิ่งเข้าไปหมายจะจับเขาให้ได้ แต่เขาก็ดันมือไวหยิบปืนจากตำรวจก่อนจะเอาขึ้นมาจ่อตาตำรวจคนนี้ พร้อมกับบอกถึงสาเหตุที่ฆ่ามัลคอมก็เพราะว่าเขาแค้น ที่มัลคอมเนี่ยได้ทำให้พ่อของเขาพิการ เหมือนกับที่เศรษฐีได้บอกในตอนนั้นนั่นแหละ หลังจากนั้นเขาก็ได้รีบซิ่งรถหลบหนีไปในทันทีพระเอกนางเอกรีบขับรถเฟอร์รารี่ตามพวกเขาไป เธองัด skill ตีนผีทั้งหมดมาลงสนามและจับฆาตกรที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ซิ่งรถ เธอขับจู๊สปรูดปาร์จนมาจ่อตูดเขาได้ในที่สุด เธอตัดสินใจขับเสยตูดเขาเพื่อทำให้รถของเขาเสียการทรงตัว และนั่นก็ได้ผล เมื่อรถของเขาเกิดเสียหลักพุ่งชนเข้ากับอนุสาวรีย์ปูนทั้งแท่งเข้าอย่างจัง แต่เขากลับหนังเหนียวไม่ตายง่าย เขาเดินลงมากร่นด่าบ่นพระเอกสารพัดว่าทำไมไม่อยู่บ้านนอนกินฮอทดอกไปวันๆ จะเสร่อมาที่นี่ทำไมวันเนี่ย แต่พูดได้ไม่นาน ร่างของเขาก็ลอยละลิ้วไป เพราะโดนรถบัสท่องเที่ยวอดีตรถโดยสารของสองพระนางเสยเป็นแหลกเป็นที่เรียบร้อย ยืนกลางถนนสักขนาดนั้นไม่โดนแหลกก็แปลกแล้วจ้า และแล้วคดีนี้ก็คลี่คลายในที่สุด ก่อนจบ ตาตำรวจคนดีคนเดิมได้บอกก่อนจากลาพวกเขาว่า ขอบคุณมากที่พวกเขาได้มาช่วยสืบคดีให้ พร้อมกับบอกว่าจะยื่นเรื่องนี้ไปให้ฝั่งนู้นทราบ ว่าพระเอกมีความสามารถมากแค่ไหน พระเอกก็บอกว่าขอบคุณ ก่อนที่เขาจะกวนตีนตบท้ายว่า ว่างๆ แวะมาหาเราที่นิวยอร์กบ้างนะ เราจะใส่ความคุณว่าคุณคือฆาตกรฆ่าคน3คน หรือลักพาตัวอะไรทำนองนั้นทำเอาตำรวจถึงกับส่งยิ้มแย่ๆกลับไปให้ คิดในใจบอกขนาดนี้กูคงจะไปเหยียบอยู่หรอก จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งรถไฟตามที่พระเอกเคยให้สัญญาไว้กับนางเอกของเรา และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ตัดจบไป จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบกันหรือเปล่า ดูจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ครั้งหน้าจะมีหนังสนุกเรื่องไหนมาสปอยให้ฟังกันอีก รอติดตามกันไว้ได้เลย วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย